ท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะพลังงานดวงคนมีคู่ก่อนนะคะ อาจารย์ต้องขอโทษนะคะอาจารย์ทำคลิปไม่ทันนะคะช่วงนี้ช่วงนี้อาจจะยุ่งกับการเลี้ยงหลานก็อาจจะทำคลิปล่าช้านะคะต้องขอประทานโทษมากๆโอเคพลังงานคนมีคู่ฝั่งชาวราศีสิงห์ก่อนนะไพ่บอกว่า forgiveness นะคะเหมือนกับว่าคุณเนี่ยนะคะเอ่อไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามกับ คนรัก คุณจะอโหสิกรรมไพ่บอกว่าอโหสิกรรมก็หมายถึงไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองกันละนะคะก็ปล่อยวางถ้ากลับมาก็ยังรักเหมือนเดิมนั่นแหละอะไรประมาณนี้แบ่งปันก็คืออาจจะเหมือนยังรักยังห่วงใยยังพร้อมที่จะ support ช่วยเหลืออยู่นะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าคุณจะมีน้ำใจเนี่ยภาพคนให้เงินคนยากไร้ถ้าเราแปลความรัก ระหว่างคุณกับคนคนนี้นะคะก็จะมองความรู้สึกว่า คุณน่ะให้อภัยเขาหมดแล้วปลดล็อกแล้วอโหสิกรรมแล้วเออถ้ากลับมาแล้ว เออเขาเรียกว่า บอกรักเขา นะคะชาวสิงห์บอกว่าถ้าคุณกลับมาแล้วคุณรักผมดีกับผม นะเอ่อรักษาคำมั่นสัญญาต่อไปนี้จะเหมือนกับต้องดูแลกันจนแก่เฒ่าอย่างเงี้ย นะ ชาวสิงห์เขาบอกว่าพร้อมที่เปิดใจนะเออพร้อมที่จะโอเคให้โอกาสอะไรประมาณนี้นะคะ อืมไพ่สวยมากเลยค่ะ อ่าเทพแห่งความมั่งคั่งก็แสดงว่า คุณกับเขาเป็นดวงที่หนุนดวงกันนะเนี่ยเห็นไหมคะกาลเวลาก็หมายถึงมันจะหมุนกลับมาอันเนี้ยคล้ายๆกับ The Wheel แหละมันหมุนได้นะคะแล้วการกลับมาครั้งเนี้ยพวกคุณจะอยู่กันแบบ นั่นแหละแก่เฒ่าไปด้วยกันนั่นแหละ นะความสัมพันธ์จะดีขึ้นนี่คือพลังงานของคุณขึ้นแบบนี้แล้วพลังงานของคนนั้นล่ะมาตรงกับคุณไหมเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวสิงห์นะคะ เขาบอกว่า อ่าอืมเหมือนเขาก็เป็นประเด็นน่ะนะคะไพ่มันบอกว่าสวมหน้ากากเนี่ยนะแล้วก็พายุคลั่ง แสดงว่าเขามีความรู้สึกว่ามันมีช่วงหนึ่งอะ ที่เขาไม่เข้าใจว่าคุณอะรักเขาจริงไหม เออบางครั้งเขาไม่เข้าใจคุณเลยนะ เออเขาเขาเริ่มที่จะ เหมือนกับคลางแคลงใจว่าคุณน่ะรักเขาเหมือนที่เขารักคุณไหมนะคะ แต่นั่นแหละเขาก็พยายามที่จะ เรียนรู้และเข้าใจคุณมากขึ้นเพื่อที่จะคำว่าเติบโตก็คือเติบโตไปด้วยกัน อ่าไปถึงฝั่งฝันร่วมกันนะคะแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรนะเขาก็จะบอกเลยว่าเนี่ยเขาก็รักคุณนะอะไรที่มันเป็นประเด็นปัญหาอ่าทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอย่างเงี้ย ก็เคลียร์มันออกไปซะแล้วก็มา สร้างอนาคตด้วยกัน รักแท้เห็นไหมคะอยู่กันจนแก่เฒ่าเลยนี่คือพลังงานของเขาเนี่ย เขาบอกเลยว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขา เขาอยากออกเดทกับคุณอยากไป สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับคุณอะไรประมาณนี้อยากเจอคุณมาก คิดถึงถวิลหาช่วงนี้นะคะ นี่คือพลังงานของ คนนั้นของชาวสิงห์นะคะไพ่อนาคตบอกว่า จะต่อสู้ไปด้วยกันนะ อ่าเจอปัญหาอะไรก็จะไม่ทอดทิ้งกัน อ่า แล้วยังไงอีกขออีกสามใบเลยค่ะ ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงเข้าสู่ประตูวิวาห์ค่ะ เส้นทางของชีวิตมันอาจจะขรุขระบ้างกว่าจะมาถึงฝั่งฝันนะในที่สุดพวกคุณก็ วิวาห์แล้วก็ไปฮันนีมูนไปเที่ยวต่างประเทศไป ที่ไหนก็ได้นะที่พวกคุณสองคนแบบ ปรารถนานั่นแหละอุ้ยมีความสุข นะคะความสำเร็จค่ะเหมือนคนรับปริญญาเพราะฉะนั้นความรักของชาวสิงห์กับคนรักจึงไปถึงปลายทางแห่งฝันร่วมกันก็คือแต่งงานแล้วก็ไปฮันนีมูนไปมีความสุขด้วยกันนั่นเองนะคะว้าวไพ่ดีมากมายเลยค่ะโอเคเราขอต่อด้วยคนโสดเลยนะคะอาจารย์อาจจะรวบรัดนิดนึงนะเพราะว่า อาจารย์ทำคลิปไม่ทันนะคะขอคนโสดค่ะ คนโสดชาวสิงห์นะดูพลังงานว้าวมี Tower อืม มีพลังงานความเจ็บเจ็บปวดในอดีต ห้าเหรียญความรู้สึกแบบ เอ่อความรักมันพังอ่ะมันพัง มันเจ็บปวดเหลือเกินมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะลึกๆคุณยังมีความรู้สึกแบบเจ็บปวดยัง ยังเหมือนกับอืมมันยังเคลียร์ไม่ได้โอ้โหพลังงานคนโสด คุณเนี่ยในอดีตมันเจ็บปวดจริงๆนะเนี่ยไพ่ขึ้นเสียหมดเลย นะคุณฝังใจกับอดีตที่เจ็บปวดจนไม่อยากจะเปิดใจรับใครเลยอะนะคะโอเคอาจารย์ขอดูอนาคตหน่อยนะพลังงานคุณเป็นอดีตที่เจ็บปวดเนาะ อนาคตเนี่ยงานดีมากแปดไม้ ไปโดดเด่นในเรื่องของงานอ้าวโอเคมีคนเข้ามาแล้วค่ะ สาวสวยเข้ามาแล้วค่ะถ้าคุณเป็นอ่า คนถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะสาวสวยจะเข้ามาแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็มองมุมกลับแหละว่าจะมีหนุ่มหล่อหนุ่มเท่อ่า smart ดูดีผิวพรรณดีมีฐานะหน้าที่การงานดีเข้ามานะคะแล้วยังไงอีก ราชาถ้วยโอ้โหเข้ามาทีแบบ ทำให้คุณหวั่นไหวเลยนะคะหวั่นไหวอืมหกไม้ อืมมีความรู้สึกว่าอยากพัฒนาเลยคนนี้ใช่ละอะไรประมาณนี้นะคะราชาถ้วยมีความรู้สึกปลื้มเลย เพราะฉะนั้นคนเข้ามาอาจจะ เป็นคนที่รู้จักกันเพราะเรื่องงานก็ได้นะ แล้วคุณปลื้มแล้วก็มีความสุข strength เพราะคุณสามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าได้แสดงบท บทบาทของตัวเองได้เต็มที่ไม่เคอะเขิน เหมือน เขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติอาจารย์มองงั้นนะ คนโสดคุณจะเจอคนนี้แล้วคุณมีความรู้สึกว่า คุณสนิทใจกับเขาได้ คุณทำตัวเป็นธรรมชาติแล้วทำให้เขาปลื้มคุณได้ เขาปลื้มในเรื่องของความสวยความหล่อและก็ความสามารถในเรื่องงานการวางตัวในสังคมของคุณหกไม้ อยู่ในกลุ่มคนหมู่มากเห็นไหมคะ คุณวางตัวดีสเตนคุณมีสง่าคุณแบบดูดีมาก อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นคนเนี้ยเข้ามาเขาจึงประทับใจ เปิดความรู้สึกกับคุณและค่อยๆพัฒนาเป็นความรักนะคะมีโอกาสเลยค่ะปักนี้นะคะคนโสดชาวสิงห์ถึงแม้ว่าอดีตมันก็คืออดีตนั่นแหละมันไม่ไม่ย้อนกลับมาได้แล้วล่ะค่ะไพ่ขึ้นแรงขนาดนี้นี่แหละคุณก็เปิดใจกับคนใหม่มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ไปถึงความรักแท้ได้นะคะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ